สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเรานะท่านผู้ชม เกี่ยวกับหัวข้อที่มีชื่อว่าน้ำเหลืองเสีย โอ้โหนะครับ หลายๆคนคงจะมีอาการคันเป็นตุ่มพอง ไม่ว่าจะตุ่มพองเม็ดใสๆไปทั่วร่างกายเลยนะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นหนังศีรษะ ไม่ว่าจะเป็นหน้า ไม่ว่าจะเป็นลำคอ ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่ตามตัวเลยใต้หลักแร้ไปถึงนะครับ ส่วนที่ลับท่านผู้ชม และก็ขานะครับ ไปถึงจุดสุดท้ายเลยอ่ะนะไปตามอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย เราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบ ซึ่งทำเป็นชาชงดื่มนะท่านผู้ชมอ่ะเรามาพูดกันเลยดีกว่าเกี่ยวกับน้ำเหลืองเสีย น้ำเหลืองเสียเนี่ยก็คือเป็นภาวะของเชื้อโรคที่ไปสะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยมากมายท่านผู้ชม และทำให้ต่อมน้ำเหลืองของเราเนี่ยมีปัญหาหรือทำงานหนักจนเกินไปทำให้มีการอักเสบ เพราะฉะนั้นต่อมน้ำเหลืองเนี่ยไม่สามารถที่จะขับออกมาได้ทั้งหมด มันก็เลยทำให้ระบบเซลล์ประสาทต่างๆ ในร่างกายเนี่ยมีปัญหาเขาเรียกว่าโรคผิวหนังและระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง เราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในรูปแบบชงชาดื่มนะท่านผู้ชมสะดวกใช้ แต่นะครับเรามาพูดถึงนะครับว่าอาการต่างๆ แม้แต่สาเหตุต่างๆ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะมีเซลล์ประสาทต่างๆ ที่มันเกิดการทำให้โรคผิวหนังของเราเนี่ยผุพองขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าอาการท่านผู้ชม และทำงานผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นใช้สารเคมีคือสารเคมีบางตัวเนี่ยมันเข้าไปสะสมอยู่ในร่างกาย และนะครับการหลับนอนท่านผู้ชม การนอนไม่เพียงพอนั่นเองทำให้นะครับระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยมีปัญหา ท่านผู้ชมทราบไหมว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะไปเกาะนะครับ เป็นกับดักอย่างดีเลย ดักเชื้อโรคไม่ให้เข้ามาสู่ระบบน้ำท่อน้ำเหลืองของเรานะครับทำให้ท่อน้ำเหลืองของเราเนี่ยมีปัญหา แต่ถ้ามันมีเชื้อโรคมากมายที่เข้าไปสะสมมากมายท่านผู้ชม และต่อมน้ำเหลืองของเราเนี่ยนะครับทำงานได้ไม่เต็มที่จนเกิดการบาดเจ็บหรือเขาเรียกว่ามีการอักเสบขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถขับออกมาได้หมด เม็ดเลือดขาวก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ เซลล์ประสาทต่างๆก็เลยมีการผุพองขึ้นมาแผลเนี่ยจะเป็นผุพองนูนนะครับเป็นโรคผิวหนังนะท่านผู้ชมนี่แหละมันมีสาเหตุก็คือการรับประทานอาหารการหลับนอนและการได้รับเคมีต่างๆที่เข้ามาสู่ในร่างกายคือเป็นที่ ไปที่มาของเชื้อโรคมาสะสมอยู่ตรงบริเวณนั้น มากมายเลย โอ้โหนะครับทีนี้เรามาทราบอาการกันก่อนสาเหตุเรารู้แล้วนะครับอาการเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมอาการก็จะเป็นนะครับอาการบ่งบอกคือทางผิวหนังขึ้นมาเลยมีแผลนะครับผุพองเป็นนูนใสตุ่มพองน้ำใส นะครับและเป็นเม็ดแดงๆขึ้นมาจนรวมกันจากเม็ดเล็กๆเป็นเม็ดใหญ่ และก็ทั่วตามอวัยวะทั่วร่างกายเลยท่านผู้ชมและตรงบริเวณในที่ลับ ไม่ได้หลับได้นอน คัน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของแฟนคลับที่มีมากมายที่มาคุยให้โจฟังวันนี้และก็นะครับ หายไปแล้วท่านผู้ชมหายหลายๆคนเลยนะครับก็คือใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบนี่แหละในการที่ รูปแบบของซองชาชงดื่มอาการเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าผื่นคันขึ้นมาก่อนนะผื่นคันอาการทางผิวหนังผื่นคันเป็นตุ่มเป็นหนองเป็น ตุ่มเป็นหนองน้ำใสๆคันนะครับเป็นถึงขนาดมะเร็ง เป็นฝีเลยอย่างนั้นก็มีเหมือนกันและที่สำคัญที่เรามาทราบกันก็คือว่านะครับเราจะมาบำบัดได้อย่างไรท่านผู้ชมวิธีการบำบัดเนี่ย มันมีมากมายหลายทางแต่เราจะต้องพึ่งสมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัดทำให้ระบบของน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองและเซลล์ประสาทของเราเนี่ยได้หายไปจากอาการที่เป็นอยู่คือถ้าเป็นผื่นคันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะตามทั่วร่างกายเนี่ยมันจะคันท่านผู้ชม มันคันมากเลยนะคันแบบไม่ได้หลับได้นอนเลยคันคันคันจริงๆนะครับโจก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเพราะว่าคนคันเนี่ยก็คือแฟนคลับนี่แหละนะครับคันมากๆเลยคุณโจเอ้ยแต่พอได้กินสมุนไพรหินฟ้าแลบไปแล้วเนี่ย คืออาการพวกนั้นมันจะไม่มีเลยมันจะยุบมันจะนั่นไปเลยท่านผู้ชมทราบไหมว่าเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยนะครับน้ำเหลืองดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่อาหารการกิน การพักผ่อน และการได้รับสารเคมีที่เข้าไปหมักหมมอยู่ในร่างกายและต่อมน้ำเหลืองของเราเนี่ยไม่สามารถขับออกมาได้หมด มันก็เลยทำให้ต่อมน้ำเหลืองของเราอักเสบ นะครับพออักเสบก็เป็นตุ่มเป็นหนองเป็นผุพองขึ้นตามทั่วอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายอีปิก็มีนะครับก็คือคันคันบางคนเนี่ยคันอีปิเนี่ยคือคันขึ้นมานะครับทั่วร่างกายเลยท่านผู้ชมก็คือมันคัน พอเป็นตุ่มเม็ดคันๆตามผิวหนังเนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนเอาละทีนี้โจก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าอ่านคันแล้ว นะครับคันตามผิวหนังก็เกาเลยทีเนี้ยพอเกาแล้วก็จะได้แผลใหญ่แล้วนะครับก็จะลุกลามแล้วมันก็จะมีตุ่มเม็ดใสๆมีเป็นนูนๆแดงๆขึ้นมาโจก็จะมีภาพให้นะครับก็จะสลับภาพกันไปเรื่อยๆแล้วดูภาพกันขึ้นอยู่ที่ไหนบ้างตามศีรษะนะครับและตามบ่าตามไหล่ตามตัวตามใต้รักแร้ตามที่ตรงในที่ลับนะครับแล้วก็ตามขาทั่วไปเลยจนจุดสุดท้ายเลยท่านผู้ชมอันนี้เหมือนกันนะครับมีอุปสรรคและก็ในการทำงานนะครับไม่มีความมั่นใจ และอุปสรรคในการหลับนอนนี่แหละมากเลยคือไม่ได้หลับได้นอนอ่ะต้องมัวแต่เกาแต่คันอ่ะ มันทำให้เราอดหลับอดนอนได้และเป็นโรคเครียดด้วยนะครับทีนี้นะครับโจก็บอกได้เลยว่า ระบบของน้ำเหลืองของเราเนี่ย เราจะมาแก้ไขได้ไงเราก็ใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการทำเป็นชาชงดื่มแต่นะครับ ทีนี้ในการบำบัดจริงๆน่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยคืออะไรหนึ่งเรากินชาสมุนไพรหินฟ้าแลบเราทราบสองก็คือว่าที่ควรหลีกเลี่ยงจริงๆก็คือว่า เราต้องปฏิบัติตนก็คือต้องกินอาหารนะครับต้องกินอาหารที่แบบว่าใหม่ๆท่านผู้ชมไม่กินอาหารค้างคืนและนะครับอีกข้อหนึ่งก็คืออาหารทางด้านหมักดองท่านผู้ชมอันนี้โอ้โหนะครับอาหารทางด้านหมักดองนี่ตัวสำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ดองไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ดองนะครับของหมักดองต่างๆท่านผู้ชมอย่างแหนมอย่างเงี้ยแหนมหมูแหนมวัวก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมมันทำให้ระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ย มันมีเชื้อโรคไปสะสมมากมายส่วนนะครับท่อ เซลล์ประสาทต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำเหลืองของเราเนี่ยต่อมน้ำเหลืองเนี่ย มันเป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคเนี่ยมันไม่สามารถกำจัดออกมาได้หมด เพราะฉะนั้นการหลับนอน นะครับมีส่วนมากๆนะครับการพักผ่อนเขาเรียกว่าการพักผ่อนรับประทานอาหารสดๆใหม่ๆนะครับร้อนๆอาหารที่ค้างคืนหลีกเลี่ยงอาหารหมักดองแล้วก็นั่นไปและอีกอย่างหนึ่งก็คือออกกำลังกายนะครับท่านผู้ชมและที่สำคัญพวกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าที่หลับที่นอนเนี่ยต้องสะอาดนะครับไม่ใช่ ใช้ชุดนี้แล้วนะครับก็ ไปตากไว้ แล้วก็พอนั่นมาก็เอาวันอีกวันใหม่เอามาใส่เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะกลายเป็นโรคผิวหนังท่านผู้ชมและทำให้นะครับร่างกายผิวหนังของเราเนี่ยนะครับเป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคและก็ต่อมน้ำเหลืองของเราเนี่ยมันไม่สามารถขับออกมาได้หมดเพราะว่ามันมีเชื้อโรคไปสะสมอยู่ในร่างกายตั้งมากตั้งมาย เป็นอย่างนั้น โรคน้ำเหลืองเสียนะครับก็คือว่าเป็นได้กับทุกเพศทุกวัยท่านผู้ชมไม่ว่าผู้หญิงเด็กเล็กแดงอะไรเป็นหมดนะครับผู้สูงวัยนี่เป็นมากๆเลยท่านผู้ชมเกี่ยวกับเสื้อผ้าเกี่ยวกับการใส่ที่หลับที่นอนก็ต้องสะอาดนะครับ นี่แหละ วันนี้เราก็มีอะไรดีๆ มาบอกท่านผู้ชมมากมายเกี่ยวกับสมุนไพรหินฟ้าแลบและนะครับในการปฏิบัติอย่างไร ในเมื่อน้ำเหลืองเราเสียนะครับ และมีตุ่มผื่นคันขึ้นนะครับ และเป็นแผลผุพองขึ้นมานะครับ แล้วก็โจก็จะมีภาพไว้ให้นะครับ และใช้สมุนไพรเอาละที่นี้นะครับ ในการกินสมุนไพรท่านผู้ชม โจก็จะบอกนะ การกินสมุนไพรเนี่ยก็คือเช้าและเย็นนะครับ ครั้งละ1ซอง ครั้งละ1ซองนะครับ ครั้งละ1ซองก็คือว่า1ซองต่อน้ำประมาณ2แก้วนะครับ ง่ายๆเลย บางคนบอกว่าอุ้ยคุณโจ ฉันยังเสียดายอยู่เลยอ่ะสมุนไพรมันก็ยังข้นอยู่ เอาอย่างนี้ก็ได้นะพี่แช่ตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยววันที่2เราก็มาต้มอีกก็ได้นะครับ มันก็ยังไม่เสีย เพราะฉะนั้นซองหนึ่งเนี่ยสามารถกินได้วันที่2ก็ได้ เพราะว่าบางคนก็เสียดาย ไม่ต้องทิ้งก็ได้นะท่านผู้ชม แต่อย่าให้มันบูดแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ในการทำเป็นชาชงดื่ม คือเช้า1แก้ว เย็น1แก้ว เด็กๆเนี่ยท่านผู้ชมก็มีเมื่อมีแม่ของแฟนคลับเนี่ยโทรมาหาโจเนี่ยคือลูกเขาเนี่ยโดนยุงกัด แล้วน้ำเหลืองมันก็เสียแล้วก็เกาเกาเกาบางทียุงมันก็ไปไข่อยู่ตามน้ำคลำต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าหากบ้านใดใครอยู่ตามบริเวณห้วยหนองคลองบึงก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เอ็นน้ำที่เขาน้ำเสียไหลออกมาเนี่ยน้ำเสียมาจากโรงพยาบาลมั่งมาจากโรงงานต่างๆ มั่งยุงก็ไปไข่ใส่ ยุงก็มากัดเรา เราก็มีน้ำเหลืองเสียเลยทีเนี้ยนะครับ เด็กมันก็เกาผู้ใหญ่ก็เกา บางคนก็ถึงขนาดแพ้เนี่ยเป็นเปื้อนแบบแดงเป็นผื่นทั้งตัวเลยนะครับ ใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบตอบโจทย์ท่านผู้ชม เป็นเรื่องของแฟนคลับมากมายที่มาให้ความรู้วันนี้ โจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร สมุนไพรหินฟ้าแลบชะงัดนักแลเลยครับ สวัสดีครับ น้ำเหลืองเสีย สมุนไพรหินฟ้าแลบ